ว่านางสนทยากันทมูลนะคะ จิตอาสาสวนป่านาบุญ8ตอนนี้อยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่อง เมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีลนะคะ จากเดิมที่เราเนี่ยเป็นแม่บ้านก็พยายามมองหา พืชผักที่ไร้สารพิษมาใช้ในครอบครัวนะคะก็ต้องใช้เงินเยอะในการซื้อหามาก็เลยพยายามสร้างเหตุปัจจัยให้ตัวเองจะปลูกผักกินเองนะคะเริ่มแรกในการปลูกก็ได้รับ จากแวดวงพี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนี่แหละค่ะนะคะได้รับการแบ่งปันทั้งความรู้แล้วก็กิ่งพันธุ์เม็ดพันธุ์ต่างๆนะคะพอเราทำได้ถึงระดับหนึ่งแล้วเราก็มีการแบ่งปันต่อนะคะจากโครงการนี้ของอาจารย์นะคะเราก็ได้ร่วม ทั้งเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับวันนี้จะมาแบ่งปันสภาวะธรรมค่ะว่า พอได้ยินคุณณรงค์นะคะบอกว่าจะแจกกิ่งเหลียงเนี่ยเราก็รู้สึกมีความอยากได้ <laughs> ก่อนที่คุณณรงค์จะประกาศด้วยซ้ำนะคะเพราะเราคุยกันในช่วงที่เราเป็นพิธีกรร่วมกันที่อยู่อย่างไรให้ผาสุกนะคะ เสร็จแล้วเรามีความอยากได้เราก็ บอกคุณณรงค์เลยนะคะว่า ขอเอาแสนเอาศีลมาแลกได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะคุณณรงค์ก็บอกว่าตกลงอย่างเงี้ยนะคะตอนนั้นไม่รู้ว่าจะได้กี่ต้นนะคะก็มาเช็คตัวเองว่าเฮ้ยนี่เราอยากได้มากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยอยากได้สิเอ๊ะแล้วอยากแล้วมันเป็นยังไงอะถ้าอยากมากเนี่ยมันจะดีไหมมันจะเกินไปไหม มันจะเกินงามได้อะไรเงี้ยมีความกลัวไม่งามด้วย เสร็จแล้ว พอได้รับแจกมาอู้ตั้ง10ต้นนะคะเราตอนแรกเราก็คิดว่าสวนเราก็ไม่ได้ใหญ่โตเนาะมีประมาณ 200-300 ตารางวาเราก็เลยคิดว่างั้นเราไปแบ่งพี่น้องท่านอื่นดีกว่าเราก็เลยบอกพี่น้องว่าท่านใดที่ มีพื้นที่ที่จะปลูกอะไรเงี้ยค่ะเราก็เริ่มรู้แล้วว่ามีพี่มะลินะคะเป็นจิตอาสาในเชียงใหม่นะคะท่านก็เริ่มทำพื้นที่ในการแบ่งปัน บ้านใกล้เรือนเคียงอะค่ะคอนเซปต์ของพ่อบ้านพี่มะลิน่ารักมากเลยชวนท่านเป็นมุสลิมนะคะท่านก็ชวนคนใกล้ๆบ้านนะคะที่มีแรงนะคะเพราะว่าท่านก็ไม่รู้เรื่องการปลูกผักแต่ว่าคนแถวนั้นเนี่ยค่ะมีแรงแล้วก็รู้เรื่องการปลูกผักแล้วก็มีเวลาด้วยท่านมีที่ดินอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชวนชาวบ้านแถวนั้นมาขึ้นแปลงปลูกผักหนูก็เลย พี่มะลิเอาศีลมาแลกอย่างเงี้ยพี่มะลิก็บอกว่าก็ศีลยังไงดีล่ะก็บอกว่าก็พยายามติดตามหมู่อะไรเงี้ยค่ะพยายามร่วมบำเพ็ญกับหมู่แล้วก็มีการแบ่งปันดอกเกลือแล้วก็ข้าวตามที่พี่เขาทำด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โอเคอย่างเงี้ยค่ะให้พี่เขาไป4ต้นแล้วมีผู้ป่วยมาเยี่ยมหาที่บ้านนะคะเราก็ให้ท่านเป็น1ต้นนะคะแล้วก็มีความตั้งใจตอนแรกนะคะที่ว่ารับจาก คุณณรงค์เนี่ยเราก็คิดว่าเราจะแบ่งให้ครูพิมพ์พี่น้องทุกท่านในที่นี้น่าจะรู้จักครูพิมพ์นะคะครูพิมพ์ที่เป็นผู้ป่วยนะคะท่านบ้านอยู่ใกล้หนูอะค่ะเราก็ไปฝากครูพิมพ์1ต้น เสร็จแล้ว หลังจากที่ไปแบ่งปันมาแล้วก็รวบรวมข้อมูลจะส่งพี่น้องในรายการนี่แหละค่ะมันมีความรู้สึกหนึ่งอย่างค่ะว่ามีความภูมิใจในตัวเอง <laughs> ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนนะคะรู้สึกดีกับตัวเองจังเลยว่าเฮ้ยเธอทำดีมากเลยนะเนี่ยเธอได้มาแล้วเธอก็แบ่งปันต่อแสดงว่าความอยากที่เธอมีมาที่เธอบอกว่าอยากได้ต้นเหลียงเนี่ยมัน เป็นความอยากได้ที่พอประมาณแล้วอะไรเงี้ยค่ะ บอกตรงๆว่าไม่เคยรู้สึกดีกับตัวเองแบบนี้มาก่อนเมื่อก่อนจะมีแต่ความอวดดีอวดเก่งยกตนข่มท่านฉันดีฉันแน่แต่วันนี้มันเป็นความดีแบบนวลๆอ่ะแบบบอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> นี่แบบดีแบบนุ่มๆอ่ะรู้สึกดีกับตัวเองแบบนุ่มๆอ่ะค่ะประมาณนี้นะคะพี่น้อง จริงๆก็มีอีกหลายเรื่องแต่วันนี้รู้สึกประทับใจตรงนี้มากก็เลยยกเรื่องนี้มาเล่าค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะอ๋ออีกนิดนะคะ เหมือนกับพี่น้องท่านอื่นที่แบ่งปันเมล็ดพันธุ์กิ่งพันธุ์เลยค่ะว่าจะแบ่งไปจนไม่มีจะให้แบ่งแล้วก็ให้หมดไปข้างหนึ่งระหว่างเม็ดพันธุ์กับแรงของเรานะคะว่าอะไรจะหมดก่อนนะคะแบ่งไปเรื่อยๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ภูมิใจในตัวเองนะคะ ภูมิใจที่แบบจริงๆก็เราก็ไม่ได้โลภใช่ไหมคะเราอยากได้มาเนี่ย แล้วเราก็ยัง ได้แบ่งปันไป ถ้าทางนี้ต่อไปนี้จะมีผักเหลียงกินตลอดเลยนะคะ เพราะว่าไปปลูกไว้หลายบ้าน <laughs> มีพี่น้องเราช่วยดูแลด้วย
มีการแอบเขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงด้วยนะคะว่าถ้าบ้านหนูไม่ติดเนี่ยบ้านพี่อาจจะติดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ กระจายไปไว้หลายบ้านแล้วจากนั้นเราก็จะได้มีใบเหลียงมาแบ่งกันต่อไปนะคะค่ะ เชิญทางภาคใต้แล้วนะคะ จากเหนือเราจะลงไปใต้นะคะ เชิญอภาค่ะ